มาเบิ่งผ้าไหมเมือฝากผู้เฒ่าค่ะพี่น้อง
มาเบิ่งอะไรเดี๋ยวปอก มายกออกก่อนปอกเอ้ย มีบ่เขาแล้วล่าผา
ป๊าด สะดุดตาผืนสีเขียวโลดเข้ามา นี่ เริ่ม ผืนสีเขียว
อีแม่มักใส่จังซี่
แม่น ผู้เฒ่าเพิ่นสิมักแบบนี้
นี่แม่แตนแล้วมักสี
แม่แตนมักสีจังซี่ ตอนนั้นเพิ่นก็เลือกเป็นสีจังซี่ พ่อบึงมาเบิ่งผ้าสโลง
เอ้า คือบ่ค่อยมีผ้าอ้าย
ฮะ
ผ้าสโลงอยู่พุ้น พ่อบึง
มีอยู่ตัวมันปิดบังไว้ซื่อๆ
ผ้าสโลงอยู่ทางพุ้น
โอ้ พี่อยู่พี้
ข้างหลัง ข้างหลัง เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
โอ้ เพิ่นบ่ทันได้ห้อย
สีหลากหลาย
แม่น บ่ได้จัดร้านเลย
สิ้นอีแม่ลาวมัก
ผืนนี้มีแล้ว
ลาวมักใส่เรียบ
ผืนนี้เมือให้แม่แล้ว
ได้งามนี่
ยายแตน
จ้า
ก็เลยเป็นหมอลำไปซื่อ
มันน่ะ
ได้งาม ผืนได้งาม
แต่นักดนตรี
อันมันแล้วแต่มักแหมพ่อ นวล
บ่แม่น
ฮะ
จะไปให้นาคนุ่งแหม
โอ้ย นาคนุ่งว่าซั่น หนูสิ หนูเลือกนำบ่เป็นน่ะ คันว่าทางผ้าสโลงนี่
บ่ได้คิดมานั่นแล้ว
สิ
เห็นแต่เป่าแซกเป่าอัน
สี
อันอยู่
อันติดตีนจังซี่จักเท่าไหร่
เอาติล่ะ เอาให้
เรียบร้อยพี่น้อง บูชาผ้าไหม โฮงหูกคำ วัดสระกำแพงใหญ่ ได้มา
หนึ่ง
ผืน
สอง
สอง โอ้ ผืนงามงาม ออกแล้ว
สาม
สาม
นี่ข้อยชอบอันนี้
สามแล้วก็
สี่
สี่ สี่นี่ สวย <laughs> สี่บ่พอ ได้มาอีก ห้า ผืนนี้สวย ต่อตีนเรียบร้อย ห้าผืนแล้วก็มีย่ามไหมอีก แถมมาผืนอีก
เริ่มใช้เป็นคนชอบย่าม
สวยเด้ ย่ามไหมแดง เฮาก็สิเมือให้ย่าอยู่กาฬสินธุ์แล้วก็
ลาวแกง
ส่งเมือ
ลาวแกงเห็ดถ่าเลยอยู่นี่
ไป